เดี๋ยวเราไปซื้อรถ ซากรถมาสักคันหนึ่ง ซ่อมจนวิ่งได้ แล้วเอาไปประมูลกัน ดูว่า จะใช้ กำไรเท่าไหร่ นี่จำเงินไว้ตอนนี้มีเรามีอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าร้อยแปด จำไว้นะ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์แปด นี่คือเงินของเรา เราจะไปซื้อซากรถแล้วมาซ่อมกัน กองขยะ มาแล้วกองขยะ เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมทำอะไรหรือเปล่าวะ ช่างมัน เดี๋ยวค่อยอัพ มีอะไรบ้างเอ่ยกองขยะกองขยะ เอ้ยคันนี้เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ย เอ้ย อันนี้น่าสนใจน่าสนใจเอาไว้ทีหลัง คันนี้ เราเคยซ่อมไปแล้วเราบ่นเรื่องนี้กันอยู่ อุ้ยตัวสปอร์ตด้วย โคตรจะซากเลย โอเคตัดสินใจละ สีชมพู มาไอ้เนาะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่สีชมพูดิ สีฟ้านี่ เราจะ เซอร์ กาลาดเอาไว้กาลาดเลย โอเคแล้วเราก็กลับกัน มาแล้ว โห ซากบอกเลยว่าซากจริงๆซากโคตรจะซาก มีอะไรซากไปกว่านี้ไหมเนี่ย ต้องรื้อทั้งคันอะทำทั้งคันอะ โอเคเริ่มจากถอดก่อน เสาเสื้อสูบแล้วดู มันไม่ทำให้เห็นไอ้ข้อเหวี่ยงข้างในอะ แล้วก็ช่างเถอะ แค่นี้ก็ละเอียดจนขี้เกียจรื้อเลยเนี่ย เรียบร้อยหมดหนึ่งคัน ตอนนี้เราก็มารีแพลกันยาวๆเลย ทั้งหมด โอเค แล้วของที่รีแพร์ไม่ได้เราก็ต้องซื้อมัน โอเค แอดไป ก็เซลไปซ่อมอันนี้กันลืมซ่อม เรียบร้อย ซื้อสามชิ้น เครื่องเอาถูกๆไป แล้วของแพงเยอะดีๆ ใส่เครื่องใหม่เครื่องเก่าที่เอาไปล้างมาแล้ว ต่อไปก็ เรามามาร์กกันว่าต้องซื้ออะไรบ้าง ฝาปิดนี่หนึ่งชิ้นโชค ฝาปิดตรงนี้ เอ้ยเสร็จแล้วอ่ะ น่าจะเสร็จแล้วแหละ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่น้ำมันอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่อง เอ้ยนี่น้ำมันอะไรอะเนี่ย อ๋อน้ำมันเกียร์ อ้าว น้ำมันที่เดียวกันเหรอ เฮ้ยน้ำมันมันที่เดียวกันเหรอ อ๋อโอเคแล้วก็ จาระบีโชคหน้า แล้วก็อีกด้านหนึ่ง โชคหลังไม่ต้องมั้ง โชคหลังไม่ต้อง โอเค ทีนี้ เช็คว่าเราสตาร์ทติดไหม เฮ้ยติดว่ะ โอเคผ่าน เสร็จสมบูรณ์แบบ ไปทดลองขับกัน เราต้องทดลองขับกันก่อน รถเสร็จแล้วอย่างเท่ ไงล่ะ นี่อย่างเฟี้ยว เอ้ย แรงอยู่นะ รถเกมดีเลี้ยวหวยทุกคันเลย อ่ะ กะบวกเลยชนไปเลย เอ้ยร้อยหกว่ะ เกือบร้อยหกชนตายซะก่อน โอเคผ่าน กลับมาลงรถกัน เรามาคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมด ที่เราทำรถคันนี้ไป คำนวณแล้ว เราใช้งบประมาณไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหก ต้องขายได้แพงกว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหก ไปประมูลกัน Go คันนี้แหละ ต้องขายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหก นี่ตั้งไว้ หมื่นหกพัน เฮ้ย สตาร์ทก็ หมื่นหกพัน แล้วอ่ะ กำไรอ่ะไอ้ไงล่ะ สองหมื่นอ่าสบายบอกแล้วคันนี้สบาย เราลงทุนไปติ้วหมื่นสี่อะกลมๆอ่ะ รวมค่าแรงด้วยอ่ะหมื่นสี่ นี่กำไรเกือบหมื่นนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะสงสัยก็ชอบท่อที่มันไม่เท่ากันซ้ายขวา เฮ้ยสองหมื่นห้า เฮ้ย sell for สองหมื่นห้าว่ะ กำไรว่ะเฮ้ยกำไรเฉย กำไรหมื่นกว่า โคตรคุ้ม เลเวลสิบเอ็ดเกือบเต็มเลยอ่ะเจอกำไรหมื่นกว่าเข้าไปอ่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ